สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะวันนี้แกรนนะคะนำบรรยากาศเนาะที่งดงามมากๆนะคะเออบรรยากาศที่เป็นความฝันเนาะบรรยากาศที่แบบเออนะคะเคยเห็นเนาะสมัยเป็นเด็กนะคะที่บ้านเนาะครูจะชอบซื้อโปสเตอร์นะคะที่เป็นรูปทะเลนะคะรูปชายทะเลบ้างนะคะ รูปทิวทัศน์เนาะจากหนังเม็กซิโก แล้วก็รูปอะไรเอ่ยคะทุกคนอารูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ยนะคะทุกคนค่ะรูปอะไรเอ่ยรูปดอกทิวลิปนั่นเองนะคะชอบซื้อมาติดไว้บ้านเพราะว่าครูเห็นมันสวยนะคะชอบเนาะเออสมัยก่อนเป็นเด็กเนาะเรามีเรามีทีวีนะคะขาวดำเนาะเราไม่เห็นภาพหรอกแต่เวลาเราไปตลาดเราเห็นสวยๆเราก็จะติดมาใส่ไว้นะคะแต่วันนี้นะคะทุกความฝันความปรารถนาเป็นจริงดังปาฏิหาริย์ค่ะทุกคนค่ะเพราะอะไรเอ่ยนะคะเพราะเราเข้าใจนะคะการสร้างพลังให้จิตการสร้างพลังให้ชีวิตหรือว่านะคะสมัยนี้ยุคปัจจุบันนี้นะคะอานักวิทยาศาสตร์เข้าถึงนะคะเอ่อเข้าถึงเรื่องของจิตเรื่องของสมอง เรื่องของสมาธิ เรื่องของพลังงาน เรื่องของพลังงานจักรวาลต่างๆนะคะ เพราะวิทยาศาสตร์เข้าใจนะคะ ก็นำมาค้นคว้านำมาวิเคราะห์นะ นำมาเขาเรียกว่าเปรียบเทียบ เอ๊ะ ทำไมนะคะ ทำไมนักบวชนะเขานั่งสมาธิแล้วเขามีพลังนั่นนู่นนี่ ทำไมประวัติศาสตร์นะคะ อ่า การทำสมาธิ การสวดมนต์นะคะ การทำนั่นนู่นนี่ต่างๆ ทำไมนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ เออ นักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเอาไปวิเคราะห์ต่างๆ ให้เราเข้าใจนะคะ ซึ่งต่อไปเนาะ อ่า โลกของเราก็จะเป็นโลกใบใหม่นะคะ โลกแห่งยุคเทคโนโลยีใช่ไหม โลกแห่งการใช้พลังงาน การเสกพลังงานต่างๆนะคะทุกคน ซึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีหนังสือให้อ่านเยอะแยะ มีโค้ช มีครูออกมาพูดต่างๆ แต่นะคะ โค้ชครูบางคนท่านก็ส่งต่อให้ความรู้ทางวิ- วิชาการ แต่ท่านไม่ได้ เอ่อ ปฏิบัติเนาะ เออ แบบนี้นะคะ มันก็ทำให้คนที่ไปติดตามนะคะ ไปเรียนรู้ ไปฝึกฝน ไปลองผิดลองถูก ทำแล้วทำไมไม่ได้ผลประโยชน์เลยนะคะ มันจะดีไหมคะวันนี้ถ้าวันนี้นะ มีครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์นะคะ นำความลับต่างๆ นำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ไปสร้างนะคะ มาแล้วมาบอกต่อมาส่งต่อ นำความลับนะคะ เอ่อ ที่การเขาเรียกว่าการทำยังไงนะคะ เอ่อ ฝันยังไง ฝันถึงจะเป็นจริง ปรารถนาอะไรยังไงถึงจะเป็นจริงนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูด ทำยังไงถึงจะเป็นจริงนะคะ การทำ manifestation ต่างๆ ทำยังไงถึงจะเกิดขึ้นจริงนะคะ เออ ซึ่งนะคะ หรือว่าไอ้คำสั่งจิตนะคะ เออ ทำไงถึงจะทำได้จริง ถึงจะเกิดขึ้นจริงนะคะ เออ ทำไงถึงจะได้มานั่งริมชายหาดนะคะ เที่ยวเทรดทำกำไรทั่วโลกเหมือนครูแอนกับเนี่ยค่ะ กับแม่มดน้อย ลูกสาวครูแอนนะคะ ทุกคน อ่า ในเพจ ในเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกเป็นเงินเรานะคะ มีคำตอบ ใครอยากรู้ ใครอยากมีความสุขความสำเร็จนะ ใครอยากสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของคุณ วันนี้นะคะ ก็สามารถเนาะ เออ กดนะคะ ติดตามครูแอนมาได้เลยนะคะ กด inbox ทักมาถามเลยเนาะ เรามีคอร์สดีๆนะคะ ที่จะส่งต่อ ที่จะบอกต่อ แล้วเราก็นะคะ มีนะคะ เรื่องราวดีๆเนาะ ทั้งทางโลกทางธรรม หรือว่าทางโลกหรือทางจิตวิญญาณนะคะ มาส่งต่อมาบอกต่อผู้คนนะคะ ทุกคนค่ะ ครูบอกเลยนะคะว่าดวงจิตของแม่มดนะคะ มันมหัศจรรย์มากเนาะ ที่ครูสามารถนะคะ เออ รับรู้บางสิ่งบางอย่างเนาะได้นะคะ เออ ก็นำมาส่งต่อผู้คนเหมือนกับอาชีพเทรดเดอร์นะคะ แม่นไม่แม่นก็ไปฟังดูนะคะ คำพยากรณ์นะคะชะตาทิศทางกราฟแต่ละวันเนาะสำหรับครูครูบอกว่ามันมหัศจรรย์มันสุดยอดมากนะคะ ชมบรรยากาศอ่าแล้วคลิปนี้นะคะ หัวน้อยๆนี่นะคะ หัวน้อยๆ คลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน